สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เช้าวันเสาร์ของวันที่สองเนาะค่ะเนาะของเดือนกันยาค่ะพี่น้อง เอาสิพามาเก็บผลไม้รอบสุดท้ายกันแล้วค่ะพี่น้องค่ะแน่สุกคักสุกแน่สุกสุกอีหลีอีหลอสุกกระดอกกระเดียเด้อค่ะพี่น้องค่ะพุ่นน่ะสุกคักสุกคักสุกคักมามาเก็บนำกัน มาเก็บนำกันพี่น้องค่ะเก็บผลไม้ฮอดฤดูผลไม้ก็กินผลไม้นี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะป๊าดพุ่นน่ะสุกมึงได้พี่น้องมันสุกคักหลายมันกะเทียจนอันนี้เนาะจนมันอันโอ้ยนะกะสิสิไปกวนไว้คือเก่าล่ะพี่น้องค่ะเอาเก็บไปกวนเก็บไปกวนไว้เก็บไปกวนโอ้ยสุกคักสุกแน่พุ่นน่ะสุกมันกะโอ้ยเดี๋ยวป้าปาท้ออันนั้นเข้ามาคัตตา
Ja, jag tar och lägger i backen.
อ๋อ Bara sitta va? Eller vänta nästa gång det är bara ha det inga mål bara.
Ja. På tisdag ska vi komma och rulla ut
อ๋อ
vagnen.
อ๋อ
Så ska jag hämta
สุดค่ะพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยกะโลนลงแล้วเนาะพี่น้องเอาไปแบ่งไปแบ่งพี่แบ่งน้องกินค่ะพี่น้องค่ะไปแบ่งพี่แบ่งน้องกินพ่อใหญ่ก็ไอไอว่าบอกให้ไปหาหมอก็บ่ไปพี่น้องดื้อตัวฝรั่งอยู่นี่ เพราะว่าคันบ่ได้เมือเมืองไทยเฮาช่วงฤดูนี้มันก็บ่ได้หมากสดๆไปฝากลูกฝากหลานกินเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายายจ๋าสิเอาเม็ดมันไปให้ลูกให้หลานปลูกอยู่ แน่ดกคักดกแน่พี่น้องคะ เอาไปกวนเฮ็ดแยมไว้ทาขนมปังค่ะพี่น้อง ได้ทาขนมปังเป็นปีพู้นละกินกับขนมปัง อืม เอาแต่ง่าเดียวนี่ก็ได้เต็มถุงแล้วเด้ค่ะพี่น้องคะ สิเอาเมื่อไหวบ่มื้อนี้ เพิ่นน่ะเบิ่งแหน่มันเป็นมันสุกโดนแล้วมันก็ เที่ยเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ มันเละ บ้านเฮาทันได้มีแล้วไปค้าหมากอันนี้พี่น้องคะ ท่านมีแล้วบอกแน่หรือบ่ทันมีบอกแน่ค่ะถ้ามีแล้วอยู่ภาคใดอยู่ทางจังหวัดใดมีค่ะพี่น้องบอกแน่ อันนี้ลูกพุ่มหมอนค่ะ Vilken dag vi ska komma annan?
På tisdag vi ska rulla ut vagnen.
โอเค på tisdag den
På onsdag vi kommer och klippa.
Ja, på tisdag komma plocka sista
Ner, ja.
bara.
Vi kommer før vi åker och jobba.
อืม ค่ะพี่น้องยายจ๋าก็สิพาเก็บผลไม้เนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะเบิ่งแหน่มันสุกคักสุกแน่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่มื้อนี้บ่เบิดดอกค่ะบ่แล้วดอกค่ะพี่น้อง มื้ออื่น โอ้มื้อวันอังคารค่อยสิมาเอาใหม่อีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะเบิ่งแหน่มัน สุกคักมันก็เน่าพุ่น พุ่นน่ะพี่น้อง ลูกเบิ่งลูกมันดู พุ่น สุกคักสุกแน่ สุก เอาไปกวนเฮ็ดแยมใส่กระปุกไว้ เอาไปเอางวดก้อนก็ไปฝากหลานชายกระปุกหนึ่ง แล้วมันสุกคักหลายมันก็เน่าพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ย่าจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะพี่น้องคันมาเบิ่งเก็บผลหมากรากไม้ผู้ใดเคยเห็นหรือบ่เคยเห็นจั่งใดก็จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามย่าจ๋านำแหน่ค่ะพอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ